สนั่นโซเชียลเลยครับผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาบางคนถึงขั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอออกมาโพสต์แฉนักร้องค่ายดังของเมืองขอนแก่นครับแย่งสามีชาวบ้านเนี่ยครับผู้ชมทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีแฟนแล้วด้วยนะครับบอกใบ้กันวุ่นวายครับ ชี้เป้าคนนั้นคนนี้เนี่ยครับผู้ชม เพจอย่างเจ้าคุณพระโรสเนี่ยครับเขาแชร์เรื่องราวที่โพสต์โดยตัวของหญิงสาวที่ถูกแย่งสามีนะครับคือคุณจีจี้อะไรเนี่ย รักกันมาสี่ปีแพ้นักร้องดังคืนเดียวเธอว่าอย่างนี้นะครับเธอโพสต์เล่าบอกว่าเธอเนี่ยคบกับแฟนมาได้สี่ปีครับแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้อายุหกเดือนที่ผ่านมาก็รักกันดีมีทะเลาะกันบ้างตามประสาผัวผัวเมียเมียแต่ก็ไม่เคยบอกเลิกบอกรักกันดีตามปกติ กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับแฟนเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงในขอนแก่นแฟนเริ่มเปลี่ยนไปไม่กลับบ้านบอกว่าอยู่กับเพื่อนไปทำงานแพ็คสินค้าออนไลน์ได้วันละสี่ร้อยตอนนั้นก็เชื่อไม่ได้คิดอะไร ปรากฏว่าเรื่องมาถึงหูครับแฟนไปปรึกษาเพื่อนว่าถ้าคบกับนักร้องสาวค่ายดังในขอนแก่นเนี่ยคงจะรวยแล้วมีเงินใช้ จึงให้แม่ของตัวเองคือแม่ของฝ่ายชายนะครับโทรมาหาหญิงสาวคนนี้เกลี้ยกล่อมให้ยินยอมบอกว่าให้ปล่อยเขาไปซะเขาจะไปคบกับนักร้องสาวเพื่อจะนำเงินมาจุนเจือครอบครัวแล้วบอกว่าทางแฟนอยากทำงานอยากหาเงินนี่แต่พูดจริงๆเธอบอกแล้วว่าเธอรับไม่ได้นะคนที่โดนแย่งสามีเนี่ยเธอบอก เธอกับแม่ของฝ่ายชายเนี่ยคุยเข้าใจคุยทุกอย่างและหวังดีนะครับแต่เธอไม่โอเคกับสิ่งที่ ผู้ชายคนนี้ทำเธอบอกยี่สิบเก้ามกราคมครับแฟนเธอมาบอกเลิกก็คือฝ่ายชายมาบอกเลิกและยอมรับว่าคบและก็อยู่กินกับนักร้องสาวคนนี้ก่อนทั้งคู่จะพากันไปทำบุญผูกข้อไม้ข้อมือที่บ้านหรือทำพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยครับบ้านแฟนเธอเนี่ยอยู่ที่ชัยภูมินะครับและญาติฝ่ายชายเนี่ยรับรู้ทุกอย่างและช่วยกันโกหกเธอบอกก่อนจะพาญาติทั้งตาทั้งยายและลูกเธอเนี่ยไปขึ้นบ้านใหม่ที่นักร้องสาวเพิ่งเช่าที่ขอนแก่นพาพระไปทำพิธีอะไรต่างๆนะครับผู้ชม ด้วยความที่ตัวเธอเธอบอกเนี่ยเธอเนี่ยมีลูกแล้วหัวอกหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยไม่ได้อยากให้ครอบครัวแตกแยกแบบนี้เธอพยายามจะประคับประคองครับจน สองสาม วันก่อนที่ผ่านมาแฟนมาหาคือฝ่ายชายมาหาเธอมากราบเท้าครับผู้ชมฝ่ายชายมากราบเท้าเหมือนประมาณว่า อยากให้เอ๊ะเรื่องทุกอย่างเนี่ยจบนะครับเพราะกลัวจะออกมาแฉหรือเปล่านะครับเธอบอกว่าเธอไม่ยอมนะครับเขาก็ข่มขู่เอาเรื่องอดีตอะไรมาจะแจ้งคงแจ้งความนะครับ นักร้องสาวแสดงตัววันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมคือแอดเพื่อนเธอมาใน Facebook เธอรับเพื่อนและปรากฏว่าโดนบล็อกครับเธอโมโหเลยค้นหาชื่อแล้วทักไปหาว่านักร้องสาวเนี่ยจะมาแสดงตัวและอยากได้แฟนจะมารักลูกเธอเพื่ออะไร ทั้งที่ยังไม่ได้เลิกกันเลยเนี่ยนะครับแล้วยังไม่ได้อนุญาตให้ลูกไปไหนมาไหนด้วยนะ เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวครับที่เธอออกมาโพสต์เนี่ยไม่รู้จะปรึกษาใครโดนข่มขู่สารพัดอยากให้ฝ่ายชายเนี่ยมารับผิดชอบลูกแต่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยแม่เขาก็รับผิดชอบหมดแต่ยังไม่ได้มีรับผิดชอบเรื่องแต่งเรื่องมั่นที่เคยพูดกันไว้จนกระทั่งมาเกิดเรื่องแบบนี้ฝ่ายชายทำเรื่องแบบนี้เนี่ยเปล่าประโยชน์เพราะเธอเนี่ยไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนกันในเมืองขอนแก่น เธอบอกว่าตัดสินใจทักไปหาแฟนของนักร้องสาวคนนี้นักร้องสาวคนนี้มีแฟนนะครับผู้ชมครับเธอทักไปหาเลยนะครับถามว่าพี่เลิกกันแล้วเหรอทำไมแฟนหนูไปอยู่บ้านกับแฟนพี่แบบนี้ พอคุยกันจับต้นชนปลายกับแฟนของนักร้องสาวคนนี้จึงรู้ว่าโดนสวมเขาครับถูกบอกเลิกทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรแถมฝ่ายหญิงยังพูดสาดเสียเทเสียให้ผู้ชายและครอบครัวดูไม่ดี ตอนนี้เธอไปรับลูกมาอยู่ด้วยแล้วเธอบอกผลัดกันเลี้ยงกับบ้านแฟนครอบครัวฝ่ายชายด่าเธอไม่มีชิ้นดีครับปกป้องหลานให้หลานนอกใจคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีสองอาทิตย์เรื่องนี้เกิดขึ้นเธอบอกเธอกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและกลับบ้านมาเป็นแม่บ้านทำงานนี่แฟนอยากมีเงินเลี้ยงลูกจึงขอนอกใจไปคบกับผู้หญิงคนนี้ก็คือนักร้องสาวคนนี้เพื่อจะได้มีเงินตรรกะอะไรเธอบอกเธอไม่เข้าใจครอบครัวฝ่ายชายดันเห็นดีเห็นงามอีกนี่เธอบอกว่าเธอเสียใจมากครับผู้ชมครับคือถ้าใครติดตามเนี่ยนะครับผู้ชมใน TikTok เนี่ยรู้แล้ว ว่านักร้องสาวคนนี้คือใคร เหมือนว่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนสามคนนะครับผู้ชมก็ลองไปฟังเขาชี้แจงดูนะครับแต่อย่าไปคอมเมนต์พาดพิงอะไรนะครับผู้ชมครับเพราะเขาเป็นนักร้องค่อนข้างจะมีชื่อเสียงครับ